ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเราก็จะใช้ไพ่เทพฮินดูกับไพ่พระพิฆเนศนะครับมาช่วยขยายนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีพิจิกนะครับก็ต้องบอกว่านะครับได้ผ่านพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับที่เกิดขึ้นกับวิถีชีวิตตัวเองมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระอังคารนะครับที่อยู่ในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพตนุนะครับที่แปลว่าตัวเรา นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเรานะครับเมื่อโคจรดาวนะครับโคจรไปเจอ นะครับกับดาวอะไรก็จะเป็นการบอกเรื่องราวถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับดาวที่ตั้งรับนั่นแหละจะเป็นตัวขยายว่าคุณจะเจออะไรยังไงในช่วงของเดือนนี้นั่นเองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากราศีเมษนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าภพอรินะครับอริแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าหนี้สินแต่สำหรับชาวราศีพิจิกแปลว่าการพัฒนาตนก็ได้นะครับหรือความมุมานะเพียรพยายามความขยันขันแข็งหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ได้สำหรับชาวราศีพิจิกเพราะว่าตัวเองนะครับ ตนุอันนึงเป็นเจ้าเรือนอีกอันนึงก็เป็นเจ้าเรือนในราศีอริก็เลยส่งผลให้ชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเป็นคนที่นักแก้ปัญหาเก่งนั่นเองนะครับอ่ะตนุไปไหนก็ต้องบอกว่านะครับตอนนี้ไปอยู่ในภพดีเรือนดีแล้วตนุนะครับตั้งแต่วันที่19ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 8:06 น.เหมือนชาวราศีพิจิกเกิดใหม่แล้วนะครับจากก่อนหน้านั้นเจอเรื่องยุ่งๆพอสมควรตั้งแต่วันที่นะครับ26 สิงหาเลยนะครับรู้สึกว่าชีวิตนี่โอ้โหโดนอะไรที่มันสาหัสสากรรจ์นะครับพลิกผันผันผวนในชีวิตค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องจิตใจเรื่องอะไรสารพัดนะครับคุณได้ผ่านพ้นเรื่องนะครับทุกข์แล้วนะครับก็เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนนะยินดีกับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับนะถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นการกินีจรการกินีเนี่ยแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายแปลว่าสิ่งไม่ดีทั้งปวงแล้วกันนะครับ ทีนี้ตนุเราเนี่ยไปอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยเราได้เกณฑ์พิเศษด้วยนะครับนอกจากคำว่าตนุไปสู่พระแล้วยังได้เกณฑ์พิเศษเราเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะครับเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์เกณฑ์แห่งอุดมสมบูรณ์แสดงว่าหลังจากนี้นะครับตั้งแต่วันที่19ต้นไปชาวราศีพิจิกจะมีความโชคดีจะมีโอกาสจะมีคนคอยช่วยเหลือในลักษณะต่างๆคิดอยากจะทำอะไรยังไงความสำเร็จเนี่ยนะครับก็จะมีให้นะครับซึ่งจะแตกต่างกับเมื่อเดือนที่แล้วโดยสิ้นเชิงเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนอรินะครับอริสุภะนะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็เป็นลักษณะของการขันอาสามีความขยันขันแข็งมีการเรียนรู้มีการค้นคว้าทำนู่นทำนี่เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะจากการว่าอริเป็นสุภะและเป็นกาลกินีจะทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับก็จะช่วยเหลือใครหรืออะไรยังไงดูให้ดีนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ทำแล้วนะครับ เรารู้สึกชื่นใจแต่บางคนเราทำแล้วเรามีความทุกข์นะครับเช่นไปค้ำประกันให้คนอื่นไปช่วยเหลือคนอื่นเนื้อไม่ได้กินเอากระดูกมาแขวนคออะไรประมาณนี้นะมันก็ออกได้เหมือนกันนะก็ อันนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับว่า คุณมีดาวอะไรตั้งรับนะครับก็จะเป็นการขยายอีกทีหนึ่งนะแต่ภาพรวมแล้วถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีสันนิษฐานก่อนว่าดีนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับการที่เราได้พระศรีวิษณุครับอันนี้คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงนะครับความองอาจความสง่างามความมั่งมีสีสุขความเจริญก้าวหน้าก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับที่คุณจะมีโอกาสหรือมีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับก็ยินดีด้วยโอกาสที่เข้ามานะฮะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ ถ้าได้รับมอบหมายแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันจะส่งผลดีกับคุณมากมายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศ นะครับได้ไพ่พระเกศเนาะ นะก็ไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความเชื่อนะครับเชื่อก็คือเกี่ยวเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะครับสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับที่ในทางที่ดีนะไม่ใช่ไปในทางที่เสื่อมนะไม่ได้ออกไปในแนวที่ไม่ดีนะครับเช่นสวดมนต์ไหว้พระคาถาต่างๆที่นะครับเป็นคาถามงคลนะไม่ว่าจะเป็นคาถาชินบัญชรพาหุงมหาการนะครับคาถา อะไรก็แล้วแต่อิติปิโสก็ว่ากันไปนะอันที่เป็นมงคลนะสวดไปก็จะเสริมนะครับให้เฮงทั้งความสามารถเฮงทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับก็ยินดีกับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับที่ว่านับจากนี้คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อเนาะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเราจะเรียกว่ากัมมะนะครับก็แน่นอนครับตั้งแต่วันที่ 17ถึง31นะครับเวลา 22 นาฬิกานะครับ57 นาทีคุณก็ยังเบื่ออยู่นะคือยังทำงานยังอะไรได้ไม่เต็มที่มันเหมือนเป็นช่วงปรับตัวแล้วกันนะครับก็เหมือนกับก่อนหน้านั้นเจออะไรมาเยอะพอสมควรนะครับทำให้เหนื่อยทำให้ท้อทำให้รู้สึกว่าไม่มีแรงหมดกำลังใจอะไรก็ว่ากันไปนะไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเรา เดือนหน้านะครับเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์ย้ายคุณก็จะมีไฟแล้วคุณจะทำอะไรคุณก็ จะโอเคแค่ช่วงนี้คุณอย่าประมาทในการใช้ชีวิตอย่าประชดตัวเองนะครับอย่าน้อยใจตัวเองอย่าให้คนอื่นมามีบทบาทสำคัญกับภาวะจิตใจของเราจนเกินไปนะครับยังไงก็ให้นึกถึงทางสายกลางไว้นะครับทุกข์ได้เศร้าได้เสียใจได้แต่ก็อย่าให้มันเกินไปเอาแค่ครึ่งเดียวพอนะเผื่อไว้ให้เราครึ่งนึงให้คนอื่นครึ่งนึงก็ได้นะก็ช่วงนี้นะครับเวลากรรมวินาศก็พยายามมีหน้าที่อะไรก็ทำไปตามที่เราทำได้นะครับก็ไม่ต้องมีปากมีเสียงไม่ต้องไปนึกน้อยเนื้อต่ำใจโดนอะไรยังไงก็คิดซะว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงดาวเราอ่อนแอนะครับก็อโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวดวงดาวดีเดี๋ยวคุณก็วิถีชีวิตต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรก็มีความรู้ความสามารถอะไรก็แสดงไปเต็มที่นะครับตามศักยภาพนะครับพระนางสุรสวดีเป็น ภรรยานะครับของพระพรหมนะครับซึ่ง เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับเป็นผู้ที่มีความรู้มากนะครับใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับก็ถือว่าให้เราใช้ความรู้ความสามารถนะครับเป็นลักษณะของการผลักดันสนับสนุนช่วยเหลือทำอะไรก็อย่าออกหน้าออกตานะครับคล้ายๆกับปิดทองหลังพระจะให้คุณมากกว่านะครับไม่ควรที่จะออกหน้าหรือทำอะไรเด่นจนเกินไปนะครับก็ใช้ความรู้ความสามารถเป็นลักษณะเบื้องหลังนะครับจะดีกว่านะครับแล้วก็ได้ไพ่ นะครับ33เนาะก็คือขยันนะครับขยัน2เท่านะครับ นะเน้นทำไม่เน้นพูดเน้นทำนะครับแล้วก็ทำอย่างมีความสุขเพราะเรามีพลังแฝงเป็นดาวพระศุกร์ นะครับนะถ้าดูจาก ภาพนี้ก็คือการเรียนรู้จากมหาเทพนะครับพระพิฆเนศก็เรียนรู้จาก มหาเทพต่างๆนะครับก็คือต้องมีความขยันมีความกล้านะครับกล้าที่จะปรับปรุงตัวเองนะครับกล้าที่คิดกล้าที่จะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขในทางที่ถูกต้องไม่ได้ผิดกฎไม่ได้ผิดระเบียบนะไม่เบียดเบียนตัวเราเองไม่เบียดเบียนคนอื่นคุณทำได้ตามสบายเลยนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธเนี่ยในราศีเมถุนเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงโรคภัยไข้เจ็บความทุกข์นะครับความเสียอกเสียใจนะครับหรือสิ่งที่มีความกังวลโรคภัยไข้เจ็บนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนที่ดีนะครับเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่ารายได้ผลประโยชน์รายได้2รายได้3โอกาสความโชคดีต่างๆเนาะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่นะวันที่24นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:45 น.ความโชคดีนะครับมาประเคนนะครับให้กับชาวราศีพิจิกเพราะดาวเจ้าเรือนลาภผลมาถึงตัวนะครับส่งผลให้เป็นคนมีโชคมีลาภมีโอกาสมีความโชคดีปรารถนาสิ่งใดก็จะเป็นไปอย่างที่ตัวเองปรารถนานะครับก็ ดาวอะไรตั้งรับถ้าเป็นคู่มิตรนะครับคุณก็จะได้ คุณนะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญมีดาวเป็นศัตรูก็อาจจะลดหลั่นมานิดนึงนะแต่ตามภพเรือนแล้วถือว่าผ่านแล้วล่ะคำว่าลาภะก็คือความโชคดีนั่นแหละความโชคดีมาหาตัวนะครับโอกาสต่างๆมาหาตัวถ้าคุณเป็นคนมีความสามารถช่วงนี้โอกาสมาแล้วนะครับอย่าเลือกงานนะทำอะไรได้ทำไปก่อนนะครับเมคเงินก่อนเมครายได้ก่อนนะครับทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านใดบังเอิญเสียเหลือเกินนะครับคุณมีดาวพระพุธปีนี้เป็นการกินีจรนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับก็จะมาถึงตัวเหมือนกันนะครับมรณะถึงตัวแปลว่าอะไรอาจจะมีความกังวลใจนะครับอาจจะพลาดท่าเสียทีเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ คำพูดคำจาอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเวลาคนสื่อสารเราอาจจะสื่อสารแล้วเราอาจจะเข้าใจผิดนะครับทำให้เราทุกข์หรือกลับมาคิดก็ได้นะครับแล้วก็มรณะกุมรักจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะก็ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายหรืออะไรยังไงก็พยายามนะครับ ตรวจร่างกายนะครับอย่าผ่อนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เจอเร็วยิ่งดีนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหกลัวว่าจะเป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้น จะกลัวหรือไม่กลัวนะครับถ้ามันเป็นระยะที่มันเป็นมันก็ต้องเป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับ คุณจะกลัวหรือไม่กลัวนะครับว่าเฮ้ยกลัวใจไม่ดีกลัวไปตรวจแล้วจะเป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้นต่อให้เป็นโรคที่รุนแรงที่สุดเลย คุณตรวจเจอเร็วคุณก็หายอย่างยกตัวอย่างเช่นมะเร็งอย่างเงี้ย โอ้ไม่อยากไปกลัวกลัวตรวจเดี๋ยวจะเป็นมะเร็ง ไปเลยตรวจเลยเจอเลยเจอ1เจอ2เนี่ยมันยังรักษาหายแต่ถ้าเกิดผัด เป็นแล้วก็ผัดไปผัดไปผัดไปไปเจออีกทีระยะ4เลยเงี้ย นะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่าผัดครับ อย่าผัดเพราะวิวัฒนาการทางการแพทย์เนี่ยดี นะครับคุณไปเลยยิ่งตรวจยิ่งเจอเร็วยิ่งรักษาหายนะครับไม่ใช่ว่ารอให้ลุกลามหรืออะไรประมาณนี้นะก็อันนี้ก็ มีหลายๆคนเลยนะครับที่มาตรวจดวงชะตากับผมเนี่ยนะใครเป็นอะไรยังไงผมให้ไปหาหมอหมดเพราะว่าในประสบการณ์ผมเจอคนที่ คนใกล้ชิดเนี่ยนะครับนะก็ผัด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 ไปก็คือก็เปลี่ยนภพเลยทีนี้นะครับเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเลยทีนี้เพราะว่าผัดนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะก็นะครับมรณะนะครับทับลักษณ์ก็ พยายามปิดหูเยอะๆเขาว่าปิดหูเยอะๆคือบางทีได้ยินเสียง มาทำให้จิตใจเศร้าหมองเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินปรับได้ไม่มาชี้หน้าด่าโชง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 ก็ถือว่า ไม่ได้ยินละกันนะแต่มันไม่มีใครจะมากล้าชี้หน้าด่าอะไรหรอกเพราะมันโดนข้อหาหมิ่นประมาทกันเขาไม่มีใครเขาอันนี้หรอกนะ ถ้าแบบไม่ถึงขั้นแบบ อะไรจริงๆอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ให้เรามาระวังไว้อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงก็เรียนรู้นะครับสิ่งต่างๆที่จะเสริมพัฒนาตัวเองนะครับให้ มีความเจริญก้าวหน้าไพ่นารัตมุนีคือไพ่เดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเกี่ยวเรื่องของการหารายได้ลาภผลโอกาสโชคดีอะไรต่างๆนะคุณต้องรู้ว่าความโชคดีของคุณเกิดจากอะไรไม่ใช่ว่า นั่งนึกว่าเฮ้ย มันเป็นเพราะอะไรนะครับก็คือหลักๆก็เกิดจากนิสัยนั่นแหละ ความโชคดีต่างๆจะเกิดจากนิสัยถ้าเราเป็นนิสัย ที่ ถูกจริตกับใครบางคนมันก็จะได้รับความเอ็นดูซึ่งกันและกัน นะครับมันไม่ได้แบบฟุกเฟิกหรืออะไรประมาณนี้นะทุกคนมันจะต้องมีข้อดีของตัวเองหาข้อดีตัวเองให้เจอนะครับแล้วก็พัฒนาสิ่งนั้นนะก็จะกลายเป็นจุดแข็งของคุณทำให้คุณเองเป็นคนที่โชคดีอยู่เนืองๆนั่นเองนะครับได้ไพ่นะครับ30นะไพ่30ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับอันนี้น่าจะมาบอกเกี่ยวเรื่องของคนที่มีดาวพุธเป็นกาลกินีมากกว่านะครับดาวอังคารมฤตยูเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่มันแตกหักพยายามอย่าสร้างศัตรูนะครับแล้วก็พยายามอย่า เขาเรียกว่าอะไรที่มันทำให้เกิดปัญหานะครับพยายามหลบพยายามหลีกแล้วก็พยายามเลี่ยง นะครับอะไรอภัยได้ก็อภัยอะไรที่เป็นสาเหตุแห่งปัญหานะก็ลดละเลิกนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่แตกหักถือว่าในบรรดาเลขนะครับเลข3เลข0เนี่ยอังคารมฤตยูเจอกันเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดตกยางออก นะครับก็บางคนก็อาจจะต้องแก้เคล็ดนะครับด้วยการบริจาคเลือดปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับหรือบางคนก็อาจจะไปถวาย ที่โกนหนวดที่โกน มีดปลงผมพระเพื่ออะไรประมาณนี้นะครับก็บางคนก็ มีบังเอิญคนรู้จักอยู่ใกล้วัดก็อะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับนะก็ถือว่าแรงนะเพราะว่าด้วยความที่ดาวมรณะก็มาทับลักแล้วได้ไพ่30อย่างนี้ด้วยเนี่ยก็อย่าประมาทละกันในการใช้ชีวิตเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะเอาละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึงนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนาะเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะก็ในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าโทษที <laughs> อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาการริเริ่มการลงทุนการเสี่ยงโชคความคึกคะนองความสุข <laughs> นะความสดใสร่าเริงนะครับนะ กระดุมพระไปไหนล่ะครับกระดุมพระไปอยู่ในเรือนคู่สัญญานะครับก็แสดงว่าชาวราศีพิจิกยังคงโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาคู่ค้านะครับยังโดดเด่นลักษณะของการซื้อมาขายไปนะครับแล้วก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของตัวแทนในหน้านะครับลักษณะประมาณนี้นะก็คือมีการแลกเปลี่ยนในลักษณะซื้อมาขายไปในลักษณะต่างๆคุณจะโดดเด่นมากนะครับบางคนก็นะครับ ได้เงินจากคู่ครองได้เงินจากแฟนได้จากอะไรประมาณนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับพื้นดวงแต่ละคนว่า มีบุญมีธรรม เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมนะครับบางคนเนี่ยเกิดมาโชคดีนะครับมีคู่ที่คอย support ดูแลอันนี้ก็จะช่วงนี้ก็จะได้เยอะหน่อยนะครับบางคน เสียให้กับคู่อยู่เป็นประจำ นะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกีก็อาจจะเสียน้อยหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับปุตตะนะครับอยู่ในเรือนปัตตานีก็ยังคงโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่เกี่ยวเรื่องของแฟนเกี่ยวเรื่องของความรัก นะครับชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะครับช่วงนี้ก็ ค่อนข้างนะครับที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของความรักอย่างดีนะครับนะก็ หมายถึงว่าหลังวันที่19นะก่อนหน้านั้นตอนตกมรณะก็ไม่ดีนะ ก็คือ ตอนนี้เรื่องดีแล้วเรื่องความรักรักครั้งแรกรักครั้งใหม่นะครับมีความสดใสในเรื่องของความรักนะครับนะได้คู่ที่ดีได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ยังคงเกิดอยู่นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักก็ยินดีด้วยรวมทั้งคู่สัญญาต่างๆก็ถือว่าดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่ความมั่นคงนะครับที่เราเรียกว่าไพ่พระพรหมนะฮะไพ่พระพรหมเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับเพราะเป็นการรวมกันของมหาเทพนะครับนะก็จะมีพระศิวะนะครับมีพระนารายณ์นะมีพระอนันตราชมีพระแม่ลักษมีนะครับนะก็เป็นการบอกสอนนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆหรือ การตกลงปรงใจนะครับบางคนก็อาจจะได้คู่นะครับที่เกิดจากที่บ้าน จัดหาให้ก็มีนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แนะนำคนนู้นคนนี้ให้ก็มีเหมือนกันนะครับก็ ถามว่าดีไหมก็ดีนะก็ดีนะถ้าเกิดว่ามันเชื่อมโยงกันทั้งในโหราศาสตร์ด้วยว่าไม่ได้เป็นกาลกินีพฤหัสไม่ได้เป็นกาลกินีก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่ดีแล้วก็อยู่กันอย่างมั่นคงนะครับก็จะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหน้าที่การงานดีมีความอุดมสมบูรณ์นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนที่เพียบพร้อมนะครับนะ ก็ได้ไพ่47แต่ก็บางครั้ง ก่อนที่จะคบกันอะไรกันก็ เนื่องจากเราได้ไพ่47อ่ะเราเรียกว่า ไพ่คู่สมพลเนาะพระพุธกับพระเสาร์เนี่ยก็คือในเรื่องของก่อนจะตกลงปรงใจก็ต้องเรียนรู้กันก่อนนะเรียนรู้แล้วก็ให้เข้าใจนิสัยใจคอกันนะครับเราชอบอะไรเราเกลียดอะไรอะไรประมาณนี้นะก็คุยกันเพราะคำว่าคู่สมพลคือการร่วมมือกันนะครับก่อนที่จะไปถึงจุดอะไรยังไงก็มีการเรียนรู้ก่อนไม่ใช่แบบฟ้าแลบเขาว่าดีก็ดีตามไม่ใช่ประมาณนั้นนะครับต้องมีการตรวจนิดนึงนะครับนะว่า จริตตรงกันไหมอะไรกันตรงไหมก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการสื่อสารกันมากกว่านะสื่อสารให้ได้ผลประโยชน์ร่วมมากกว่านะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศี นะครับพฤษภเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับความรัก นะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผย นะครับหรือความเสียหายต่างๆกักขังจองจำอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็ตั้งแต่นะครับวันที่16เลยนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 7:07 น.นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาทับลักเลยนะครับถึงตัวเลยนะครับแล้ว ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยท่านเป็นธาตุน้ำแล้วก็ไปอยู่ในราศีพิจิกซึ่งราศีพิจิกก็เป็นธาตุน้ำเมื่อธาตุน้ำมาอยู่ในเรือน น้ำ <laughs> นะ ก็กลายเป็นอสีติธาตุความหมายเนาะก็คือให้ผล รวดเร็วรุนแรงนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้ โชค <laughs> จากความรักนะครับเพราะอะไรเพราะคำว่าลาภะ มาทับลักดาวคู่มาถึงตัวด้วยนะครับก็ชาวราศีพิจิกนะครับก็จะสมหวังนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับลมหวนที่เคยมีปัญหาเรื่องความรักอะไรก็สามารถเคลียร์ได้อะไรได้นะครับต่อต้องไม่สัมพันธ์กาลกินีนะแล้วก็ในพื้นดวงเดิมไม่ได้มีดาวอะไรมาขัดนะคุณก็จะสมหวังนะครับ ชีวิตคู่ก็จะราบรื่นรวมทั้งคู่สัญญารวมทั้งอะไรต่างๆนะครับก็ได้ผลประโยชน์ที่ดีนะครับก็ถือว่าโอเคแหละถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าเป็นจังหวะเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาจังหวะเกี่ยวเรื่องของความรักเกี่ยวเรื่องของอะไรเนี่ยต้องยกให้ชาวราศีพิจิกเลยในช่วงของเดือนนี้ประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็ด้วยความที่ได้คู่อสีติธาตุนั่นแหละนะครับแล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าให้คุณกับชาวราศีพิจิกถ้าถามว่าราศีไหนมีเสน่ห์สุดก็ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของหลังวันที่16เป็นต้นไปนี่เด่นมากๆนะครับนะเมตตามหานิยมกันเลยทีเดียวนะใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบคนเห็นคนเอ็นดูนั่นเองนะครับนะแต่ก็อย่า ใช้ความรักหรืออะไรไปหลอกลวงคนอื่นนะครับมันจะมีผลไม่ดีตามมาทีหลังนะครับการที่เราได้ไพ่นรสิงห์เนี่ย นะครับมันจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งกันพอสมควรนะครับก็อย่าพยายามไปขัดผลประโยชน์ใครอย่าพยายามไปแย่งแฟนของใครอย่าพยายามไป รักใครโดยที่ ไม่มีความชัดเจนนะครับ นะเพราะว่า เอาละคนเราเนี่ยมีคู่อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อยากจะมีแฟนอยู่อะไรเนี่ยส่วนใหญ่มันก็โกหกกันนั่นแหละมันจะมีอยู่ นะมีแฟนไหมไม่มีโสดไหมโสดแต่จริงๆก็ มีแฟนมีอะไรกันหมดแล้วล่ะนะครับก็ต้องเช็คดีๆนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่ามันจะเกิดปัญหา นะครับมันเกิดปัญหาจากความที่เราเนี่ยมีเสน่ห์มากๆแล้วเราไม่คัดกรองดีๆมันก็จะเป็นภัยกับเราบางทีเราไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของนะครับแล้วเจ้าของเขาค่อนข้างจะหวงนะอันเนี้ยก็จะมีปัญหาถึงขั้น ไม่ดีอ่ะ <laughs> ก็ดูดีๆเช็คดีๆนะครับนะเช็คดีๆต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเรื่องของความรักความอะไรเงี้ยต้องใช้เวลานะครับบางทีไปชอบคนผิดไปรักคนผิดไปรักคนมีเจ้าของเนี่ย นะครับมันอาจจะนำพาทุกข์มาหันมาให้คุณในอนาคตก็ได้นะครับระมัดระวังหน่อยนะครับนะ เอาละนะครับได้ไพ่อะไรนะครับได้ไพ่โอ้โหได้ไพ่ ได้ไพ่37นะอันนี้คือไพ่อำมหิตเขาเรียกไพ่คืองี้อังคารเนี่ยก็เป็นความกล้านะครับเสาก็แปลว่าความอึดความอดทนนะครับแล้วพลังแฝงเนี่ยก็คือได้10นะ3บวก7เป็น10 10ก็เป็นกำลังเสาถ้าเสาเนี่ยมีกำลัง2เด้งนะก็จะออกไปในลักษณะของโทษทุกข์ นะครับนั่นก็หมายความว่า พยายามดีกว่าผมมองนะเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจอย่ายุ่งเลย นะครับไม่มั่นใจอย่ายุ่งเลยนะครับอยู่แบบอยู่ห่างๆดีกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเอาหลักต่างคนต่างโสดรู้จักมีประวัติไม่มีปัญหาเรื่องอะไรยังไงอันนี้คบได้นะครับแต่อะไรที่มันยังคลุมเครืออะไรที่มันยังไม่ชัดเจนนะครับด้วยความที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยเปิดไพ่แรงมา2ใบไม่ว่าจะเป็นเลข3กับ0เนี่ยอังคารมฤตยูและยังตามด้วย3กับ7อีกเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะเปิดไพ่มาเนี่ยนะครับเปิดอยู่ทั้งหมด8ใบเนี่ย ล่อไป2แล้วนะ นี่ถือว่าหนักนะครับถ้าเกิดว่าลักษณะของการดูดวงส่วนตัวสมมติมาดูดวงส่วนตัวแล้วเกิดถ้าได้ไพ่อย่างเงี้ย2 3 0แล้วก็3 7เนี่ยผมจะห้ามทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังคิดที่กำลังจะทำที่กำลังจะดำเนินการเลยนะเพราะมันเป็นไพ่รุนแรงนะแล้วได้นรสิงห์ด้วยนะมันไพ่แหวกอกแหวกอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องความรักผมอยากจะติงชาวราศีพิจิกไว้มากๆหน่อยนะครับว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกของรักของหวงทุกคนเนี่ยมันก็ มันยังไงอ่ะมันหวงกันได้อ่ะแล้วคนหวงเนี่ยมันไม่ได้หวงอย่างเดียวบางทีมันหึงด้วยบางที นะระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับจะคบใครอะไรยังไงนะครับให้พิจารณาเรื่องนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีภัยมาถึงตัวได้นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาว นะครับพระเสาร์เนาะ นะดาวพระเสาร์นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกเขาเรียกวินาศก็เหมือนกันอ่ะวินาศทับรักก็มาจากความรักนี่แหละให้ระมัดระวังหน่อยก็ตอบโจทย์แล้วเมื่อกี้นะครับไพ่นรสิงห์ได้ไพ่37อะไรเงี้ยตอบโจทย์แล้ว นะครับดาวพระเสาร์เนาะสหชะไปไหนสหชะไปเพราะสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับไปพันธุก็คือไอ้เรื่องของความโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสนิทสนมเรื่องอะไรการเข้าหาคนง่ายอะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะครับและโดยทั่วๆไปเวลาดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพที่4หรือเรือนพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นเศรษฐีที่ดินนะครับเศรษฐีหลักทรัพย์นะครับบางคนก็ก่อร่างสร้างตัวสร้างบริษัทสร้างโรงงานสร้างอะไรเงี้ยนะอันนี้หมายถึงว่าถ้าดวงเดิมนะครับเสาอยู่ในภพที่4แล้วมาจากภพเรือนดีเนี่ยส่วนใหญ่จะรวยนะครับจะมีหลักทรัพย์เยอะนะครับแต่ทีนี้สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยคำว่าสหชะไปพันธุเนี่ยจะเข้าคนได้ง่ายมี connection ที่ดีนั่นเองนะครับก็ connection เนี่ย ทำให้เราเองเนี่ยก่อร่างสร้างตัวได้บางทีชักนำกันไปทำเรื่องดีๆนะครับไปเรียนรู้สิ่งต่างๆนะชวนกันไปหารายได้เสริมเช่นไปเรียนทำอาหารอย่างเงี้ยไปเรียนคอร์สพิเศษอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าไปเจริญก้าวหน้าสหชะพาไปเจริญก้าวหน้าทำให้เราก่อร่างสร้างตัวอะไรประมาณนี้อันนี้ถือว่าดีนะแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มีดาวเล็งดาวอะไรเงี้ยก็ถือว่าพระเสาร์ให้คุณเต็มที่นะครับแล้วก็ดาวยังเดินถอยหลังไม่เป็นไรนะแต่หลุดนวางพิษมาตั้งแต่วันที่7ตุลาแล้วก็ถือว่าเริ่มจะดีแล้วทุกอย่างก็เริ่มจะดีแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับก็ได้ไพ่แม่น้ ยมุนานะเป็นแม่น้ำอันดับ2ของอินเดียซึ่งเป็นแม่น้ำแห่งความ สุขนะครับเราดูจากภาพเนี่ยเราก็เห็นว่าปลาเล็กปลาน้อยกระโดดปลาตัวใหญ่ก็ให้พระนางนั่งเนาะนั่นก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องของมิตรภาพนะครับก็จะ มีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเราก็เช็คดีนะครับคนไหนดีคนไหนไม่ดีคนดีเป็นยังไงคนดีก็คือไม่เบียดเบียน แค่นั้นเอง ไม่เบียดเบียน กันและกันเขาเรียกว่าคนดีแล้วนะแต่คนที่เบียดเบียนกันก็อันนั้นก็ ต้องดูเหตุปัจจัยแหละเพราะว่าทุกคนมันมีในเรื่องของบุญคุณ กันอยู่นะครับทุกคนจะมีอยู่นะครับก็ดูตามเหตุปัจจัยนะครับถ้าเป็นคนดี นะครับพิจารณาแล้วดีและไม่เดือดร้อนตัวเองก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อได้ไพ่ นะครับได้ไพ่พระจันทร์เป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับนะก็ใส่ใจหน่อยนะครับปัญหาเพื่อนฝูงสังคมนะครับคำว่าพระจันทร์เนี่ยเปรียบเสมือนแม่แล้วกัน นะครับพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรัก ที่บริสุทธิ์นะพระจันทร์เนาะคนที่มีพระจันทร์เด่นในพื้นดวงชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ห่วงใยคนรอบข้าง นะครับจะเป็นคนที่ชอบ take care คนเป็นคนที่ชอบเห็นคนอื่นมีความสุข นะครับตัวเองลำบากเหนื่อยไม่เป็นไรอยากจะเห็นแค่รอยยิ้มอยากจะเห็นแค่ อารมณ์อ่ะเหมือนแม่นะเห็นลูกนอน นะครับนอนอิ่มนะกินอิ่มนอนอุ่นอะไรประมาณนี้นะครับก็มีความสุขนะครับดาวพระจันทร์เป็นเรื่องของความใส่ใจแล้วกันนะครับนะถ้าคุณใส่ใจมิตรภาพสังคมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมหมายว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะหมายถึงว่าสาธุสุขดิบเรื่องอะไรประมาณนี้ช่วยได้ที่ช่วยเขาเรียกมีความเอื้ออาทรให้กันแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับแล้วก็ได้ใจคนแล้วก็ทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในชีวิตได้อย่างง่ายนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา มาดูพระราหูกันนิดนึงนะพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดีวงศาคณาญาตินะครับพันธุไปปุตตะนะครับบางคนก็ตั้งครรภ์บางคนก็มีบุตรนะครับบางคนก็ มีลูกน้องใหม่ นะครับบางคนก็รับสมัครงานบางคนได้ลูกน้องดีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงด้วยว่ามีดาวอะไรขัดไหมถ้าไม่มีดาวอะไรขัดก็สันนิษฐานได้ว่าดี นะครับเพราะว่าพฤหัสไปดีเพราะว่าราหูไปอยู่กับพฤหัสไปอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสไปดีอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันก็จะลดหลั่นกันไปหรือถ้ามีดาวศัตรูตั้งรับจ๋าๆก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ว่าตามภพเรือนถือว่าดีนะครับคำว่า พันธุปุตตะเนี่ยมันจะเข้ากับคนง่ายจะโดดเด่นเรื่องของการปกครองนะครับจะทำอะไรยังไงก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีความอบอุ่นมีความสุขอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะบางคนมีปัญหากับคนในครอบครัวนะครับก็ขอโทษขอโพยนะครับแล้วก็กลับมาเป็น คนที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันก็ได้นะครับบางคนญาติไม่มองหน้าอาจจะเคยมีปัญหาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วช่วงนี้ก็เคลียร์กันได้เป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นแหละนะครับนะ นะครับก็ได้ไพ่สีรามก็เป็นไพ่ไม่ประมาทนะครับนะก็คือเราต้องคอยทบทวนตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีปัญหาในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวมันเป็นเพราะอะไร ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเป็นเพราะอะไรขัดแย้งหัวหน้างานขัดแย้งที่บ้านขัดแย้งญาติเพื่อนรอบข้าง พิจารณาตัวเองอยู่เนืองๆนะครับว่าเราทำอะไรยังไงทำไมถึงเป็นอะไรอย่างนี้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำถูกแล้วคนอื่นไม่เข้าใจเราเราก็อยู่ของเรา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราอะพิจารณาแล้วเรารู้สึกว่าเราผิดนะครับเราก็ไปขอโทษขอโพยแค่นี้ก็จะไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่ามนุษย์เราพร้อมให้อภัยเสมอ พร้อมให้อภัยเสมอนะถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบรุนแรงมากๆนะ ให้อภัยได้นะครับก็บางทีขอโทษพวงมาลัยดอกไม้นะครับอะไรแค่นี้เองนะครับมีความปรารถนาดีก็ได้แล้วนะครับก็สามารถที่ จะทำให้คนที่ไม่รักไม่ชอบกันก็มารู้สึกดีต่อกันได้นะครับแต่ปัญหาคือ มันต้องมีคำว่าอภัยทานให้กันนะครับก็จะช่วยได้นะครับก็ได้ไพ่44นะครับก็คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการคุยกันเจรจาการสื่อสารนะครับดาวพุธก็เป็นดาวสื่อสารเป็นเทพเจ้าแห่งการค้านะครับเป็นเทพเจ้าไหวพริบปฏิภาณ นะเมื่อมี4 2ตัวก็คือเป็นวาทศิลป์นะครับพูดอะไรคนก็ฟังพูดอะไรคนก็เชื่อนะครับแต่ว่า44มันจะไม่เหมือน45นะ45พูดถึงหลักการแต่ว่า44เนี่ยจะพูดถึง ออกแนวที่แบบว่า น่าฟัง นะแต่บางทีอาจจะต้องมีความรู้นะแต่ฟังแล้วน่าฟังชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะอารมณ์ก็คล้ายๆเหมือนกับเราฟังเพลงอ่ะเพลินๆมันไม่เหมือนกับ45ที่ฟังแบบเป็นหลักการเป็นการสอนเป็นอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า44เนี่ยมันมีพลังแฝงของดาวราหู นะเพราะราหูเนี่ยบางทีไม่ต้องมีเหตุผลหรอกจะรักจะชอบก็ไม่ต้องมีเหตุจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องมีเหตุผลนะครับนะก็คือเอาเป็นว่ามีวาทศิลป์ในการพูดการเจรจาการสื่อสารจะช่วยได้นะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจริน้ำชากาแฟก็นะครับแล้วแต่สะดวกเลยครับตามพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือจะเป็น Super Thanks อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ